Tech on time.
ที่ผ่านมาเรื่องของ iPhone หก ที่งอได้ทั้งสองรุ่นนั้นถูกพูดกันเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ และก็มีหลายคนนะครับพยายามที่พิสูจน์ครับ ซึ่งทาง Consumer Reports ก็เช่นกันครับ โดยได้ใช้อุปกรณ์ที่ใช้ใน lab เพื่อทดสอบ iPhone หก ร่วมกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆอีกด้วย โดยในรายงานครับได้ระบุว่า Apple ใช้น้ำหนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัม กดลงบน iPhone หก Plus ซึ่งก็ได้ทดสอบแล้วครับว่าแรงกดขนาดนั้นสามารถหักดินสอไม้ได้ถึง สาม แท่ง โดยทาง iPhone หก Plus จะเริ่มเสียรูปร่าง และก็ไม่สามารถกลับมาสู่สภาพเดิมได้เมื่อถึงน้ำหนัก เก้าสิบ ปอนด์หรือประมาณ สี่สิบจุดแปด กิโลกรัม ซึ่งก็ยังรับแรงได้มากกว่า HTC One เอ็ม แปด เล็กน้อยครับ รวมไปถึง iPhone หก ที่ทนแรงกดได้จนถึงประมาณ เจ็ดสิบ ปอนด์หรือประมาณ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า กิโลกรัม ซึ่งในการทดสอบครั้งนี้นะครับ แอล จี จี ทรี รับแรงกดได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์หรือประมาณ ห้าสิบเก้า กิโลกรัม ส่วน Note สาม นั้นทนแรงกดดันได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์หรือประมาณ หกสิบแปด กิโลกรัม จากการทดสอบที่ได้มาเห็นนี้นะครับ คงทำให้หลายๆคนหายห่วงกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับ เนื่องจากว่าสมาร์ทโฟนทุกรุ่นในการทดสอบครั้งนี้นั้น สามารถทนต่อแรงกดที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างมากครับ
Tech on time.